เพราะความอุตริของเจ้านบเพื่อนผมโดยแท้ ตอนนั้นเราสองคนรับราชการอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผมเป็นครูประชาบาลที่โรงเรียนชาวเขาในหมู่บ้านป่าที่ต้องเดินจากถนนใหญ่ขึ้นดอยหลายกิโลเมตร ส่วนนบเป็นปลัดอำเภออยู่ในตัวจังหวัด เราสนิทกันตั้งแต่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่จริงตอนเข้าเรียนปีแรกอยู่คณะเดียวกันซะด้วยซ้ำ นบย้ายไปเรียนรัฐศาสตร์ตอนอยู่ปี2ส่วนผมก็ยังคงอยู่ที่เดิมจนเรียนจบ ผมไปสอบบรรจุเป็นครู เราก็ติดต่อกันเรื่อยมา นบสอบติดปลัดอำเภอ พอได้ย้ายไปอยู่ใกล้ๆกัน เราก็สนิทสนมกันเหมือนเดิม บางครั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ นบจะมาหาผมที่บ้านพักครูที่โรงเรียน พอถึงสิ้นเดือนเวลาผมลงไปรับเงินเดือนที่ตัวจังหวัด ถ้าเป็นวันศุกร์ก็มักค้างที่บ้านของนบจนถึงเย็นวันอาทิตย์ ตอนนั้นเราสองคนยังไม่ได้แต่งงานมีลูกเต้าเป็นขโยงอย่างปัจจุบันนี้ จึงสนุกสนานเฮฮากันอย่างไม่ต้องห่วงใครเรื่องสนุกสนานของข้าราชการชั้นผู้น้อยในจังหวัดเล็กๆ เมื่อ 20 ปีก่อนโน้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการเล่นกีฬาประเภทเทนนิส แบดมินตัน และก็ตั้งวงร่ำสุรา สักพักก็แยกย้ายกันไปนอน สมัยนั้นยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากมาย แหล่งบันเทิงยามราตรีก็ไม่ค่อยจะมีอะไร นบกับผมชอบชีวิตกลางแจ้งเหมือนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือตอนเรียนมหาวิทยาลัยเราเองก็มักจะใช้เวลาในวันหยุดออกไปตามหมู่บ้านของชาวเขา หรือไม่ก็ไปพักแรมตามป่า เมื่อทำงานแล้วได้มีโอกาสมาอยู่แบบนี้ เราจึงหาเวลาออกไปใช้ชีวิตแบบที่เราชอบ บางครั้งก็ออกเที่ยวป่าแถวๆโรงเรียนที่ผมสอน หรือไม่ก็ไปไกลถึงชายแดนพม่า ความสุขในการเที่ยวป่าของพวกเราเพียงแค่ได้นอนข้างกองไฟริมลำธาร ตื่นเช้าขึ้นฟังเสียงนกร้องจิบกาแฟอุ่นๆกลางสายหมอก ดูพันไม้แปลกๆ ส่วนการยิงนกตกปลาก็เพื่อเป็นอาหารมากกว่าที่จะล่าสัตว์กันอย่างจริงจัง สิ้นเดือนนั้นตรงกับวันศุกร์ ผมลงไปรับเงินเดือนที่จังหวัดตามปกติ เสร็จแล้วก็เลยไปหานบ ชวนกันไปกินเหล้าที่ร้านประจำ แล้วก็มานั่งคุยกันต่อที่บ้านของนบ ตอนที่เรากำลังนั่งคุยกันตรงนอกชาน นบลุกขึ้น เดินเข้าไปในห้องนอนที่อยู่ติดๆกันสักพักหนึ่งก็ถือวัตถุบางอย่างออกมาจากในห้อง สิ่งนั้นเป็นโลหะก้านยาวสักเมตรครึ่ง ปลายด้านหนึ่งเป็นจานโลหะกลมๆ กว้างราวฝ่ามือ อีกด้านหนึ่งมีที่สำหรับจับและมีกล่องเล็กๆติดอยู่ เอ็งรู้ไหมว่าเนี่ยอะไร นบยื่นวัตถุที่ถืออยู่ในมือให้ผม ไม่เคยเห็นว่า ผมตอบซื่อๆ รับมาดูอย่างสนใจ ยังกะที่ทะลวงส้วมเลย ไอ้บ้า เอ็งเป็นครูได้ไงวะเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า Metal Detector Detector
ไอเนี่ยเขาเรียกว่า Metal
นบหยิบแก้วเหล้าขึ้นกระดกลงคอดังเอื้อกใหญ่เดาะภาษาอังกฤษซะด้วยข้าจำได้ว่าตอนเรียนหนังสือเองเนี่ยตกภาษาอังกฤษนี่หว่า นบขยับปากว่าต่อคนเรามันก็ต้องพัฒนาตัวเองเว้ยที่พูดเมื่อกี้แปลว่าเครื่องตรวจโลหะเขาเอาไว้สำหรับตรวจโลหะใต้ดิน เองคิดจะไปขุดหาแร่หรือวะ มีแววฉลาดสมกับเป็นครูบาอาจารย์อยู่บ้างเครื่องเนี้ยมันสามารถค้นหาโลหะที่อยู่ใต้ดินได้แต่ว่าไม่ลึกนะเพราะว่าเป็นเครื่องราคาถูกๆนบว่าจากนั้นก็อธิบายให้ผมฟังซะยืดยาวสรุปว่าเครื่องมือที่ว่านี้สามารถตรวจโลหะที่ฝังอยู่ใต้ดินได้โดยใช้มือจับด้านหนึ่งเอาสายหูฟังเสียบเข้ากับกล่องโลหะ ที่ติดอยู่กับด้านปลายอีกด้านของโลหะก้านยาวนี้ที่เป็นจานเวลาใช้ก็เปิดสวิตช์ถือก้านโลหะที่มีลักษณะยาวๆคล้ายกับจานเรียไปกับพื้น เมื่อจานโลหะนี้ตรวจพบโลหะก็จะมีเสียงดังวีดวีดดังขึ้นทางหูฟังที่ต่อกับกล่อง นบเล่าว่าเครื่องที่ได้มานี้เป็นเครื่องราคาถูกที่พวกฝรั่งเขาใช้หาของเล็กๆน้อยๆที่หล่นหายตามหาดทรายชายทะเล ส่วนเครื่องชนิดที่สามารถตรวจค้นโลหะได้ลึกๆมีราคาสูงเป็นแบบที่พวกทหารใช้หาวัตถุระเบิด จะเอามาตรวจอะไรวะผมสงสัย เอ็งนี่อยู่ดอยซะเปล่ารู้ไหมที่เห็นพวกชาวเขาประดับเครื่องเงินกันพราวพราวไปทั้งตัวเวลามีงานน่ะเป็นของมีค่าทั้งนั้นนะเว้ย นบพูดด้วยเสียงเอาการเอางานเอาแล้วยังไงล่ะ เอ้าไม่รู้หรือไงว่าชาวบ้านพวกเนี้ยเวลาปกติไม่ได้ใส่เครื่องประดับเขาเอาไปฝังไว้ตามป่าตามดง ผมเริ่มเข้าใจรางๆอ๋อนี่แกคิดระยำเท่ากับลักทรัพย์ชาวบ้านแล้วสินะไอ้พัด เสียแรงเองเป็นเพื่อนกันกับข้ามาตั้งนานนะเว้ยเองก็รู้ว่าข้าเนี่ยไม่มีสันดานแบบนั้น ข้ากำลังจะบอกว่าบางคนเนี่ยมันฝังข้าวของไว้แล้วดันตายไปก่อนพอนานเป็นสิบสิบปีไม่มีใครรู้ว่าฝังไว้ที่ไหนของพวกนี้ก็กลายเป็นทรัพย์แผ่นดินเราไปเจอก็เป็นของเราโดยชอบธรรมถูกไหมวะ ผมฟังดูก็นึกเห็นจริงไปด้วยนบวางแผนว่าจะไปหาเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ที่ศพป่องเพื่อนคนนี้ชื่อดนัยผมเคยพบมาแล้วครั้งสองครั้งในวงเล่าที่บ้านของนบตอนสิ้นเดือน ไอ้นายมันเคยพบซากหมู่บ้านเก่าแถบห้วยแม่แตะเดินจากศพป่องไปไม่ไกลนักเราน่าจะลองไปสำรวจดูนะ ดนัยเคยคุยให้นบฟังว่าระหว่างไปตรวจป่าเคยพบหมู่บ้านเก่าแห่งหนึ่งที่นั่นไม่เหมือนหมู่บ้านชาวเขาทั่วไปเพราะมีร่องรอยของบ้านขนาดใหญ่หลายหลังที่เป็นไม้สักแทนที่จะสร้างด้วยไม้ไผ่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ผมเริ่มนึกสนุกไปด้วยคืนนั้นเราวางแผนกันว่าเราจะออกจากแม่ฮ่องสอนตอนเช้าไปถึงสบป่องแล้วจะลองไปค้างในป่าสำรวจหมู่บ้านที่ดนัยว่าสักคืนแล้วค่อยออกมาวันอาทิตย์ รุ่งขึ้นนบพาผมนั่งรถจิ๊บไปทางปางหมูเลยออกไปทางถ้ำน้ำลอดแถบนั้นเราเคยมาตั้งแคมป์พักแรมกันหลายหนสมัยนั้นยังไม่มีนักท่องเที่ยวมากมายอย่างปัจจุบันนี้เส้นทางยังเป็นดินลูกรังพอเลยจากถ้ำน้ำลอดไปแล้วก็ไม่ค่อยมีรถสองข้างทางเป็นป่าสลับกับหมู่บ้านชาวเขาที่อยู่ถัดจากถนนเข้าไป ราวเที่ยงวันนั้นเราไปถึงบ้านศพป่องตรงไปหาดนัยที่บ้านพักพนักงานป่าไม้นบสาธิตเครื่องมือตรวจสมบัติให้ดูดนัยอ้าปากค้างเคยเห็นแค่ในหนังสือว่าเขาใช้กู้กับระเบิดตามป่าดนัยว่านบเล่าแผนของเราดนัยบอกว่าบริเวณที่ว่าอยู่ห่างจากที่นั่นระยะทางเดินราว3 ชั่วโมงน่าจะไปทันค่ำ เราจึงตกลงกันว่าจะไปค้างแรมแถวนั้นเรากินกลางวันที่บ้านพักของดนัยเตรียมอาหารแห้งเสบียงกรังที่จำเป็นรวมทั้งปืนลูกซองคู่มือส่วนอุปกรณ์อื่นๆเช่นถุงนอนพนักงานป่าไม้มีพร้อมอยู่แล้วเพราะพวกนี้ออกป่ากันเสมอนบจอดรถคันนั้นไว้ที่บ้านพักของดนัยในราวบ่ายโมงกว่าๆเรา3 คนก็ออกเดินทางจากศพป่องตามลำห้วยสายหลักของหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่บ้านแม่คิตามทางเดินเล็กๆที่ตัดขึ้นสู่ดอยสูงเลยจากหมู่บ้านแม่คิซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆราว10 กว่าหลังคาเรือนแล้วก็ไม่มีหมู่บ้านอื่นอีกซึ่งเป็นภูมิประเทศป่าทึบนบนำทางเราเดินตามทางเท้าอีกสายหนึ่งที่แยกจากบ้านแม่คิไปสู่บ้านโพซอริมแม่น้ำสารวิน ธรรมชาติสวยงามมากเพราะยังเป็นป่าดงที่ยังไม่มีการตัดทำลายเหมือนปัจจุบันนี้ ตอนเย็นเราเดินมาถึงลำธารสายใหญ่ที่สองข้างทางเป็นป่าทึบไปตามทางด่านที่ขนานกับลำธารจนเกือบพบค่ำก็มาถึงบริเวณที่เป็นป่าละเมาะเล็กๆติดกับลำธาร ตรงนั้นดูผิดกับภูมิประเทศรอบข้างเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่นอกจากต้นยางสูงใหญ่เหนือลำธารและมีร่องรอยเหมือนกับถูกหักร้างถางพงมาก่อน พื้นดินเต็มไปด้วยก้อนหินใหญ่น้อยทั่วบริเวณที่มีต้นสาบเสือดนัยพาเราฝ่าไปกลางดงสาบเสือที่สูงในระดับเข่าชี้ให้ดูเสาไม้ที่ผุๆที่วางอยู่กับพื้นดินหลายต้น ทั้งหมดล้วนถูกปกคลุมด้วยวัชพืช ผมคะเนด้วยตาว่าบริเวณทั้งหมดนี้กว้างราวๆ25 เมตรถัดมาจากบริเวณนั้นขึ้นไปเป็นป่าไม้ติดกับภูเขาเตี้ยๆดนัยบอกว่าบริเวณนี้คือที่หมายของเรา นบตื่นเต้นมากกว่าใครประกอบเครื่องมือตรวจโลหะแล้วออกเดินไปรอบๆพร้อมกับเจ้าโลหะก้านยาวเครื่องนั้น ผมกับดนัยก่อไฟขึ้นกองหนึ่งตรงที่โล่งใกล้กับต้นยางใหญ่ พอก่อไฟไปแล้วเราก็ลงไปอาบน้ำในลำธารที่มีน้ำไหลเย็นปล่อยให้นบตรวจพื้นดินแถวนั้นอยู่คนเดียว จากนั้นเราก็เอาเสบียงที่เตรียมมาด้วยออกจากเป้เตรียมตัวกินข้าวเย็นส่วนดนัยติดเอาเหล้าป่ามาจากศพป่องขวดใหญ่เหล้าพื้นเมืองชนิดนี้ดีกรีแรงจิบเข้าไปผ่านลำคอรู้สึกร้อนวูบวาบแก้หนาวดีนัก ผมกับดนัยนั่งคุยกันสักพักก็ได้ยินเสียงนบดังลั่นเฮ้ยเจออะไรเข้าแล้ววะพัดดนัยมาดูทางนี้แล้ว ตอนนั้นใกล้ค่ำเต็มทีนบยืนอยู่กลางดงสาบเสือไม่ไกลจากที่ที่เรานั่ง พวกเองลองขุดตรงนี้ดูสิ นบชี้ไปที่พื้นดินข้างหน้าทำหน้าตาราวกับเด็กที่เพิ่งพบของเล่นชิ้นใหม่ ผมวิ่งไปเอาพลั่วสนามที่เตรียมมาจากเป้หลังที่เราวางไว้ใกล้กับกองไฟและไม่ลืมที่จะหยิบไฟฉายติดมือมาด้วยผมส่งไฟฉายให้ดนัยคอยส่องไฟแล้วก็ลงมือขุดดินตรงนั้นนบไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากถือเครื่องสายไปสายมา ขุดลงไปเพียงไม่ถึงครึ่งฟุตก็พบกับสิ่งที่เครื่องตรวจพบนั่นคือกระป๋องเปล่าเก่าๆใบหนึ่งที่สนิมขึ้นเต็มเป็นกระป๋องเปล่าที่บรรจุปลาซาดีนแบบที่เราเห็นกันคุ้นตา คงมีพวกพักแรมกินปลากระป๋องแล้วก็ทิ้งไว้ผมกับดนัยหัวเราะขึ้นพร้อมกัน ข้าลืมคิดไปว่ากระป๋องมันก็โลหะเหมือนกันนบส่ายหน้าอย่างผิดหวัง ถ้าเป็นแบบเนี้ยฝาเบียร์หรือว่าพวกตะปูเก่าๆสักตัวหนึ่งเครื่องมันก็ดังเหมือนกันพวกเราก็ต้องขุดกันตายเลยแหละแบบเนี้ยผมว่านบพิจารณาเครื่องมือที่ถืออยู่ ข้าก็ว่างั้นแหละมืดละพักผ่อนดีกว่าว่ะ อากาศตอนนั้นเริ่มเย็นจัดเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าสูงนบเก็บเครื่องมือลงถุงผ้าลงไปล้างหน้าในลำธารก่อนที่จะมานั่งร่วมวงกับเรา อาหารเย็นในวันนั้นมีรสชาติมากกว่าปกติทั้งๆที่มีแต่เนื้อเค็มข้าวเหนียวแล้วก็อาหารกระป๋องเรากินข้าวข้างกองไฟฟังเสียงน้ำในลำธารที่อยู่ข้างๆพร้อมกับคุยกันถึงเรื่องต่างๆจนเหล้าป่าขวดนั้นพร่องไปเกือบครึ่ง ดนัยขอตัวไปนอนก่อนปล่อยให้ผมกับนบนั่งคุยกันต่อผมกับนบนั่งคุยกันอยู่นานฟังคำบรรยายสรรพคุณของเครื่องมือตรวจโลหะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้จนรู้สึกง่วง นอนเถอะวะนี่กี่ทุ่มละ ผมรู้สึกหนังตาหนักขาทั้งสองข้างอ่อนล้าจากการเดินขึ้นเขาตลอดวันในตอนบ่ายวันนี้ นบยกไฟฉายข้างๆตัวขึ้นดูนาฬิกาข้อมือเพิ่ง4 ทุ่มกว่าเองข้ารู้สึกยังกะตีสอง ผมลุกไปหยิบผ้าพลาสติกจากเป้ปูลงกับพื้นบริเวณไม่ไกลจากกองไฟนักนบลุกขึ้นหยิบดุ้นฟืนใส่ลงไปในกองไฟก่อนที่จะเดินไปยังที่นอนซึ่งติดกับลำธาร เสียงดนัยกรนเบาๆจากที่นอนใต้ต้นไม้ใหญ่ถัดไปจากที่นอนของนบไม่ไกลนักผมหยิบถุงนอนปูลงบนผ้าพลาสติกซุกหัวเข้าไปในถุงนอนประสบการณ์ในการใช้ชีวิตกลางแจ้งทำให้พวกเรากินนอนง่ายอย่างเช่นนี้ อากาศคืนนั้นเย็นจัดผมนอนฟังเสียงริ่งเรไรกับเสียงน้ำในลำธารสักพักก็หลับสนิทจะหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้มารู้สึกตัวอีกครั้งเพราะกระหายน้ำก็ตั้งใจจะลุกขึ้นเดินไปหยิบกระติกสนามที่วางไว้ข้างเป้รวมกับสัมภาระอื่นๆของพวกเรา ไม่ห่างจากที่นอนของเพื่อนทั้งสองคนตอนนั้นไฟในกองดับไปนานแล้วป่ารอบๆตัวเรามีเพียงแสงสลัวของพระจันทร์ข้างแรมกับเสียงน้ำในลำธารเท่านั้น ในขณะที่กำลังจะลุกขึ้นผมก็เห็นเงาตะคุ่มของคน 3-4 คนตรงป่าไผ่ติดกับเชิงเขาห่างจากที่ที่ผมกำลังนอนไม่ถึง20เมตรกำลังมองมาทางผมซะด้วยผมสะดุ้งวาบนึกถึงพวกที่คอยปล้นคนเดินทางหรือพวกของเถื่อนสมัยนั้นใครๆก็รู้ว่าแถบนั้นเป็นเส้นทางของพวกขบวนการนอกกฎหมายสารพัดทั้งพวกขนยาฝิ่นพวกค้าวัวเถื่อนจากพม่าและยังมีชนกลุ่มน้อยอีกหลายพวกตรงชายแดน สมองผมทำงานอย่างรวดเร็วด้วยสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอดคิดถึงอาวุธเป็นอย่างแรกพวกเรามีเพียงปืนลูกซองของดนัยกระบอกเดียวซึ่งตอนหัวค่ำผมเห็นวางอยู่ข้างที่นอนของดนัยเสียงเพื่อนสองคนกรนเบาๆการเดินไปปลุกสองคนนั่นให้รู้ตัวตอนนี้ก็ยิ่งทำให้พวก 3-4 คนนั้นเห็นผิดสังเกตและอาจจะลงมือตอนเรายังไม่ทันตั้งตัว ผมหรี่ตามองไปทางป่าไผ่โดยพยายามไม่ให้มีการเคลื่อนไหวล้วงมือลงไปข้างๆถุงนอนอย่างช้าๆควานหามีดดาบปลายปืนคู่มือที่มีติดตัวอยู่เสมอเวลาเข้าป่ารู้สึกอุ่นใจขึ้นนิดนึงเมื่อสัมผัสกับด้ามมีดอันเย็นเฉียบ มีดด้ามเล่มนี้ยาวสักคืบกว่าๆเดิมเป็นของจ่าตำรวจรุ่นสงครามมหาเอเชียบูรพาผมไปขอซื้อจากแกตอนที่เจ้าของอายุร่วมร้อยใบมีดทำจากเหล็กกล้าอย่างดีทำด้ามใหม่ด้วยเขากวางสวยงามลับไว้คมกริบใช้สารพัดตั้งแต่ฟันไม้ไผ่ที่ไม่ใหญ่นักไปจนถึงแล่เนื้อสัตว์อย่างน้อยถ้ามันจะเล่นงานพวกเราก็ต้องเจอกระดูกชิ้นโตบ้างเรื่องจะให้มันเคี้ยวคล่องคอนั้นไม่ต้องพูดถึง ผมกำด้ามมีดกระชับมองไปทางพวกที่ยืนอยู่ป่าไผ่นึกถึงเพื่อนสองคนที่หลับไม่รู้เรื่องรู้ราว สักพักหนึ่งผมก็เห็นเงาตะคุ่มของคนพวกนั้นเดินมาทางที่ผมนอนมันเดินแถวเรียงหนึ่งใกล้เข้ามาทุกทีผมแกล้งทำนอนนิ่งรู้สึกแปลกใจที่ไม่มีเสียงใดๆจากกลุ่มพวกมันให้ได้ยินไม่ว่าเสียงพูดคุยหรือเสียงเดิน พวกมันเดินใกล้เข้ามาหยุดอยู่ตรงปลายเท้าผมรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมานอกตัวมือที่กุมด้ามมีดชุ่มไปด้วยเหงื่อสี่ร่างที่ยืนเรียงอยู่ตรงปลายเท้ามีใบหน้าซีดผมยาวลงมาปรกต้นคอ ทั้งหมดอยู่ในชุดเครื่องแบบอะไรสักอย่างที่เก่าคร่ำทั้งเสื้อและกางเกงขาดรุ่งริ่งสวมหมวกแก๊ปทรงสูงที่แทบจะจำรูปทรงไม่ได้สวมรองเท้าบูทยาวถึงหน้าแข้ง ผมพยายามยันกายลุกขึ้นตกใจที่พบว่าตัวเองไม่สามารถกระดุกกระดิกได้แขนขาทั้งสองข้างไร้ซึ่งความรู้สึก อะไรสักอย่างบอกผมว่าร่างที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่มนุษย์เหมือนพวกเราเวลาเพียงชั่วนาทีนั้นดูยาวนานเหลือเกิน ผมพยายามตะโกนเรียกดนัยกับนบแต่กลับอ้าปากไม่ขึ้น ร่างที่ยืนอยู่ข้างหน้าสุดยกมือขึ้นชี้ไปทางป่าไผ่ที่อยู่ติดกับเชิงเขาราวกับต้องการจะบอกอะไรสักอย่างแล้วก็หันหลังเดินย้อนกลับไปทางเดิมอีกสามร่างหันกลับเดินตามไปอย่างช้าๆกิริยาอาการเหมือนอ่อนระโหยผมรู้สึกมือเท้าเย็นเฉียบใจเต้นราวกับเสียงกลองจากนั้นก็รู้สึกมีหยดน้ำเล็กๆมากระทบใบหน้า ตอนนั้นฟ้าเริ่มสางได้ยินเสียงไก่ป่าขันกระชั้นมาจากฟากตรงข้ามของลำธาร ลมพัดแรงพร้อมกับเม็ดฝนที่เริ่มถี่ขึ้น ผมลุกขึ้นเก็บถุงนอนม้วนเข้าที่เห็นดนัยกับนบลุกขึ้นเช่นกัน พวกเรารีบย้ายข้าวของไปกองรวมกันใต้ต้นยางใหญ่ ผมเอาเสื้อคลุมกันฝนออกมาจากเป้สนามสวมทับชุดเดินป่าที่สวมอยู่ใส่รองเท้าบูทและไม่ลืมที่จะเอาผ้าพลาสติกคลุมสัมภาระไว้ สักพักร่มของต้นไม้ต้นนั้นก็ไม่สามารถป้องกันสายฝนที่พัดเข้ามาพร้อมกับกระแสลมแรง ดนัยหยิบเป้ขึ้นสะพายหลังเอาคลุมตัวด้วยผ้าใบปูที่นอนคว้าปืนลูกซองจากกองสัมภาระใต้ผ้าพลาสติกชี้มือไปทางป่าไผ่เชิงเขาจากที่เรายืนอยู่มองไปเหมือนกับมีชะง่อนหินใหญ่ วิ่งไปหลบตรงนั้นดีกว่า ผมหยิบเป้วิ่งตามเพื่อนออกไปยังเชิงเขาที่หมายนบคว้าถุงผ้าที่ใส่เครื่องมือตรวจโลหะทิ้งข้าวของที่เหลือไว้ตรงนั้นแล้วก็วิ่งตามออกไป พอเลยป่าไผ่ไปพื้นดินบริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยก้อนหินใหญ่น้อยเราวิ่งแข่งกับสายฝนไปจนถึงชะง่อนหินที่หมาย ตรงนั้นเป็นบริเวณที่ลึกเข้าไปในภูหินราวกับว่าเป็นเพิงเล็กๆด้านหน้าเปิดโล่งกว้างพื้นเป็นทรายราบเรียบมีก้อนหินใหญ่ 2-3 ก้อนพวกเราวิ่งเข้าไปหลบอยู่มุมหนึ่งผมวางเป้หลังลงถอดเสื้อกันฝนออกพาดกับก้อนหินไว้นั่งมองดูสายฝนข้างนอกที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตานบดูจะเปียกปอนกว่าใครจนต้องเอาเสื้อออกจากเป้มาผลัด ราวครึ่งชั่วโมงต่อมาฝนก็ซาลงจนเหลือเพียงปรอยๆตรงที่ที่เรานั่งมีกิ่งไม้แห้งอยู่หลายท่อนพอที่จะก่อกองไฟได้ดนัยกับนบรับอาสาไปเอาเสบียงของเราจากกองสัมภาระที่วางทิ้งไว้ผมรวบรวมกิ่งไม้แห้งก่อไฟ ไม่นานนักเราก็ได้ดื่มกาแฟร้อนกับขนมแห้งๆที่มีติดไว้เสมอเวลาออกป่า ผมคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่ยังจำได้ติดตาแต่ไม่ได้เล่าให้นบกับดนัยฟังเพราะกลัวสองคนนั่นจะหาว่าผมเนี่ยเพ้อเจ้อตอนที่กำลังนั่งดื่มกาแฟกันอยู่นั่นเองนบก็เอาเครื่องมือตรวจโลหะออกจากถุงลุกขึ้นเดินตรวจรอบๆพื้นดินในบริเวณนั้นราวกับจะฆ่าเวลา สักครู่หนึ่งผมเห็นนบคุกเข่าลงตรงมุมสุดของเพิงหินนั้นเอามีดสนามที่ติดตัวคุ้ยทรายไปมา เฮ้ยมาดูอะไรนี่เสียงนบพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นผมกับดนัยลุกขึ้นเดินไปดูนบกำลังคุ้ยพื้นดินทรายในบริเวณนั้น ใบมีดสนามกระทบกับโลหะอย่างหนึ่งดังแกรก หลังจากที่เขี่ยทรายที่อยู่ข้างบนออกเราก็พบว่าสิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นทรายเพียงตื้นๆเป็นหีบเหล็กที่มีความยาวราว1 เมตรสนิมขึ้นเกรอะกรัง ผมวิ่งออกไปยังต้นยางใหญ่ที่เรากองสัมภาระไว้หยิบพลั่วสนามติดมือกลับมา เราผลัดกันใช้พลั่วขุดดินทรายรอบๆหีบแม้ตรงนั้นจะเป็นดินทรายแต่ก็ปนด้วยก้อนหินจนอีกพักใหญ่จึงสามารถขุดทรายเป็นวงกว้างเมื่อเห็นหีบเหล็กได้ถนัดก็พบว่าเป็นหีบใส่สัมภาระสมัยเก่าที่เคยเห็นวางขายในร้านขายของเก่า เมื่อเราพยายามเอาดินปนทรายที่เกาะตัวแน่นอยู่กับหีบออก ก็พบว่าตรงฝาปิดด้านบนมีบานพับมีแผ่นเหล็กสำหรับคล้องกุญแจแต่ไม่ปรากฏว่ามีกุญแจใส่อยู่ นบดูตื่นเต้นกว่าใคร พยายามใช้มีดสนามงัดฝาหีบไม่มีวี่แววว่าฝาหีบที่สนิมขึ้นเครอะจะขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย ผมใช้พลั่วค่อยๆงัดฝาหีบแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดได้หีบใบนั้นแน่นหนาราวกับผนึกไว้ด้วยการบัดกรี เรามองหน้ากันอย่างจนปัญญาเราช่วยกันกลบหีบใบนั้นไว้ด้วยทรายอย่างเดิมตกลงกันว่าทิ้งหีบใบนั้นไว้ที่นั่นแล้วกลับบ้านพักของดนัยที่โศกป่องแล้วให้คนงานลูกน้องของดนัยมาขนเอาไป เอาแล้วถ้าเผื่อใครมาเจอเอาไปก่อนเราเนี่ยจะว่ายังไงล่ะนบไม่อยากทิ้งหีบใบนั้นไว้ ตรงนี้นอกเส้นทางเดินคงไม่มีใครมาหรอกมั้งเราไปถึงก็ส่งคนมาเลยดนัยยืนยัน ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ตอนหัวค่ำคืนนั้นคนงาน4 คนของสำนักงานป่าไม้ก็หามลำไม้ไผ่ขนาดใหญ่เข้ามา มีหีบใบนั้นมัดติดอยู่ด้านล่างโดยเชือกเส้นโตคนงานทั้งหมดช่วยกันล้างดินทรายออกจนอีกพักใหญ่เราก็สามารถงัดฝาหีบให้เปิดขึ้นมาได้ สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของพวกเราท่ามกลางแสงตะเกียงเจ้าพายุหน้าลานบ้านพักพนักงานป่าไม้นั่นก็คือห่อผ้าขาวคร่ำคร่า4 ห่อเสื้อผ้าพับเป็นระเบียบอีกหลายตัวดนัยหยิบห่อผ้าเหล่านั้นขึ้นมาวางกับพื้นทีละห่อผ้าขาวทุกห่อเปื่อยยุ่ยเมื่อแกะออกดูก็ต้องตกตะลึงกระดูกทุกห่อมีกระดูกแห้งๆที่เห็นได้ชัดว่าจะเป็นกระดูกอะไรอื่นไปไม่ได้นอกจากมนุษย์ ผมขนลุกเกลียวนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่นอนพักแรมอยู่ริมลำธารใบหน้าของร่างสี่ร่างกับผมที่ยาวปรกต้นคอเราหยิบเสื้อผ้าสีกากีที่วางอยู่ด้านล่างขึ้นมาเห็นดาบด้ามยาวอยู่เล่มหนึ่งฝักเป็นโลหะเรียบๆไม่มีลวดลายใดๆดนัยหยิบดาบเล่มนั้นขึ้นมาจากหีบเมื่อเราพิจารณาใกล้ๆด้วยแสงไฟอย่างพิเคราะห์ก็พบว่าเป็นดาบซามูไรญี่ปุ่น นอกจากนี้ก็ไม่ปรากฏว่ามีสิ่งของมีค่าอื่นใด เราคลี่เสื้อผ้าเก่าๆเหล่านั้นออกดูก็เห็นชัดว่าเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างประกอบด้วยเสื้อ2ตัวและกางเกง1ตัวทุกชิ้นเก่าคร่ำบนปกเสื้อเก่าๆนั้นมีสัญลักษณ์วงกลมสีแดงบนพื้นสีขาวที่ซีดจางจนเกือบจำสีเดิมไม่ได้วันรุ่งขึ้นเรานำกระดูกทั้ง4ห่อไปที่สำนักสงฆ์เล็กๆใกล้ที่พักจากศพป่องถวายภัตตาหารพระภิกษุที่มีอยู่เพียงรูปเดียวที่นั่นกรวดน้ำบังสุกุลให้เจ้าของกระดูกและด้วยคำแนะนำของพระภิกษุรูปนั้นซึ่งรู้จักและก็คุ้นเคยกับดนัยเป็นอย่างดี เรานำกระดูกในห่อผ้าทั้งหมดไปไว้ใต้ชุกชีพระพุทธรูปปูนปั้นในสำนักสงฆ์นบขอเก็บดาบซามูไรไว้เป็นที่ระลึกส่วนหีบใบนั้นเราทิ้งไว้ที่บ้านพักของดนัยเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วเรามีเวลานั่งคุยกันถึงเรื่องอื่นทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนให้สองคนนั้นฟังอย่างละเอียดทั้งคู่ฟังอย่างประหลาดใจสุดขีดลงความเห็นว่าร่างทั้งสี่ร่างที่มาปรากฏให้ผมเห็นคงอยากให้เราพบสิ่งที่อยู่ในหีบใบนั้น นบเอาดาบซามูไรเล่มนั้นประดับไว้ที่ห้องรับแขกและชอบเล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครที่บ้านฟัง ขณะนี้นบเป็นปลัดจังหวัดอยู่ทางภาคใต้ดนัยย้ายมาเป็นหัวหน้าสำนักงานป่าไม้ที่จังหวัดแพร่ส่วนผมย้ายมารับราชการในตัวเมืองเชียงใหม่ ไม่ได้พบกับเพื่อนทั้งสองคนอีกหลายปีทุกคนต่างมีครอบครัวและมีภาระของแต่ละคนเดี๋ยวนี้เส้นทางจากแม่ฮ่องสอนที่ผ่านจากศพป่องเปลี่ยนจากดินเป็นถนนลาดยางอย่างดี จนไปบรรจบกันกับถนนสายเชียงใหม่ฝางที่บ้านแม่มาลัยเป็นเส้นทางของนักท่องเที่ยวของไทยและต่างประเทศที่ชอบธรรมชาติผมมารู้ทีหลังว่าถนนสายนี้โดยเฉพาะช่วงจากตัวอำเภอปายขึ้นเหนือเป็นเส้นทางของทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ใช้ติดต่อกับชายแดนพม่าตั้งใจว่าหากพบกับดนัยจะถามดูว่าหีบเหล็กใบนั้นยังอยู่ที่นั่นหรือไม่